หมดแล้วสงกรานต์ครับแต่อย่าหมดใจก็พอครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยครับที่ติดตามผลงานของนัทหน้าช่องครับและก็สวัสดีพี่ๆที่อยู่ในหมู่บ้านของนัททุกคนทุกท่านเลยครับก็โอ้โหในหมู่บ้านครับอิ่มหนำสำราญกันทุกวันจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นบอลสูงบอลสดครับและก็ชุดโครงการที่นัดจัดวางไว้ให้ครับก็วินวินเข้มๆกันมา3วันติดๆแล้วตัวเน้นไม่ต้องพูดถึงเลยทั้งของนัดและของพี่ๆทีมงานที่อยู่ในหมู่บ้านบอกเลยว่าสุดจัดกันทุกคนจริงๆครับสำหรับใครครับที่อยากได้แนวทางฟุตบอลเพิ่มเติมครับมากกว่าหน้าช่องตรงนี้ครับก็ตามเข้ามาเจอกันในหมู่บ้านได้เลยครับทางเข้าหมู่บ้านนะทิ้งไว้ให้ใต้รูปโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับรับรองว่าเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในหมู่บ้านของนัทไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับ 16 เมษายน 2567 ครับก็ต้องบอกว่ารายการฟุตบอลอาจจะไม่ได้ค่อยเข้มข้นสักเท่าไหร่ครับโปรแกรมฟุตบอลอาจจะบางตาแต่สุดท้ายแล้ววันนี้ครับโอ้โหยังมีหลากหลายคู่ที่น่าสนใจรวมไปถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนนี้ด้วยและ3ตัวครับที่นัดหยิบยกมาฝากประจำค่ำคืนวันนี้จะมีคู่ไหนกันบ้างไปชมกันได้เลยครับคู่ที่1ครับมองไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เลยครับเป็นทางด้านของบาร์เซโลนาครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเปแอสเชครับสำหรับคู่นี้ครับมองจากกระแสและภาพรวมครับนัดบอกเลยว่าเสมอไหนเสมอกันแบบนี้ครับให้มองไปที่เจ้าถิ่นอย่างบาร์เซโลนาได้เลยครับเกมแรกครับเป็นทางบาร์เซโลนาครับโอ้โหบุกไปตบทางด้านของเปแอสเชถึงถิ่นมา3-2ครับต้องบอกว่าสู้กันแบบสุดมันจริงๆก็กุมความได้เปรียบไว้ได้ก่อนและกระแสเสมอไหนเสมอกันแบบนี้ครับนัดเชื่อเสียเหลือเกินครับว่าความได้เปรียบที่อยู่ในมือของบาร์เซโลนาที่เอาชนะมาได้ในเกมแรกบวกกับเกมนี้ครับได้เล่นในบ้านของตัวเองและใครได้ดูรูปแบบเกมในวันนั้นต้องบอกว่าบาร์เซโลนาครับโอกาสในการจบสกอร์เนี่ยทำได้ดีกว่าจริงๆครับวันนี้ครับนัดมองว่าความได้เปรียบของบาร์เซโลนาบวกกับได้เล่นในบ้านและกระแสภายในครับวันนี้ครับบาร์เซโลนาจะปิดประตูแพ้ครับและหากมองหาผู้ชนะยังมองว่าจะเป็นทางด้านเจ้าถิ่นอย่างบาร์เซโลนาที่จะเอาชนะและผ่านเข้าสู่รอบ4ทีมสุดท้ายในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปได้ครับคู่ที่2ครับที่น่าสนใจครับรองอยู่กันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเป็นทางด้านของเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมจากลาลิก้าสเปนครับอย่างทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนั่นเองครับสำหรับคู่นี้ครับในเกมแรกครับเป็นทางด้านของแอตเลติโกมาดริดครับสามารถเปิดบ้านเอาชนะไปได้ก่อนครับกุมความได้เปรียบไว้ได้ในมือครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านของดอร์ทมุนด์ครับดอร์ทมุนด์ชัดเจนครับว่าได้เปรียบที่เล่นในถิ่นของตัวเองครับแต่ถ้าประสบการณ์และความเก่าครับนัดมองว่าทางด้านของแอตเลติโกมาดริดที่กุมความได้เปรียบไว้ได้ก่อนวันนี้ครับกระแสเนี่ยก่อนลงเตะเอ็นเอียงไปทางด้านเจ้าถิ่นเล็กน้อยครับกับโจทย์ที่เปิดมาต้องลุ้นเบียดเอาชนะให้ได้ถึงจะ happy แบบนี้ครับนะเชื่อว่าประสบการณ์บวกความเก่าครับและแท็กติกของทีมครับบวกกับความได้เปรียบครับที่เอาชนะมาในเกมแรกวันนี้ครับแอตเลติโกมาดริดครับจะบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อยอย่างแน่นอนครับให้เลือกมองไปที่ทีมจากลาลิกาสเปนอย่างแอตเลติโกมาดริดได้เลยครับ คู่ที่ 3 ครับมองไปที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันได้เลยครับเป็นทางด้านอันดับ 4 ครับอย่างเซาท์แฮมป์ตันครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอันดับที่ 10 ครับของทางด้านเปตันนั่นเองครับสำหรับคู่นี้ครับโอ้โหก่อนลงเตะเขามองว่าเซาท์แฮมป์ตันในถิ่นเนี่ยเหนือกว่าอยู่เยอะเลยครับกับโจทย์ที่ตั้งมาต้องเอาชนะด้วยสกอร์ห่างอย่างน้อย2เมล็ดสำหรับคู่นี้หากมองจากกระแสภายในและภาพรวมนะครับนัดมองเลยครับว่าทางด้านของเปตันครับวันนี้จะบุกมาเนี่ยแย่ที่สุดแพ้ทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันไม่เกิน1เมล็ดอย่างแน่นอนครับโจทย์วันนี้มันสูงเกินไปเสียจริงครับฟอร์มโดยรวมของเซาท์แฮมป์ตันครับก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ดูดีครับบวกกับวันนี้ได้เล่นในบ้านเนี่ยสถิติในบ้านเองแข็งแกร่งและก็ดุดันเสียเหลือเกินครับแต่ก็ต้องบอกว่าการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเปตันในชั่วโมงนี้เปตันไม่หมูจริงครับภาพรวมดูดีครับวันนี้รับบทเป็นทีมเยือนก็จริงครับแต่เกมเยือนของเปตันก็ถือว่าทำได้ดีเลยครับ5เกมหลังสุดเปตันเก็บชัยไปได้ถึง3เสมอ1ในบททีมเยือนแพ้ไปเพียง1เกมเท่านั้นเองครับวันนี้ขุมกำลังของเปตันและแท็กติกของเกมบวกกับการออกเล่นเป็นทีมเยือนอาจจะดูเสียเปรียบครับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันแต่โจทย์ของเซาท์แฮมป์ตันที่ต้องบังคับชนะถึง2ประตูนัดมองว่ามันสูงเกินไปครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ครับทางด้านของเปตันครับแย่ที่สุดจะบุกไปแพ้เซาท์แฮมป์ตันไม่เกิน1เมล็ดเลือกเชียร์ที่เปตันได้เลยครับและนี่คือ3ตัวครับที่น่าเลือกเชียร์กับผมเดอะนัทเทพบอลครับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจครับและร่วมคอมเมนต์มาพูดคุยกันเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับนัทด้วยแล้วกันครับส่วนใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมหมู่บ้านตามมาเจอกันในหมู่บ้านเลยครับทางเข้าครอบครัวทางเข้าหมู่บ้านอยู่ใต้รูปโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงปังๆครับจะเจอกับผมได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ